เป็นคำถามที่ดีนะครับและเป็นคำถามที่ผมได้รับมาตลอดเวลาว่าวันๆก็หาเงินมาแล้วก็ใช้ไปชีวิตก็ดูเหมือนมีความสุขทำไมจะต้องไปคิดเรื่องอื่นที่มันไกลๆออกไปนะครับ ผมอยากจะให้ข้อคิดอย่างนี้ครับหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้เราอาจจะมีเงินใช้จ่ายวันหน้าเราอาจจะมีเงินใช้จ่ายไหมเมื่อสุขภาพร่างกายเราลดถอยลงตามระยะเวลาหรือตามวัยของเรา อันที่สองทุกคนล้วนคิดอยู่ในส่วนลึกของใจในใจของเราว่าเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางการเงินก็คือไม่เป็นหนี้สินมีเงินจำนวนหนึ่งพอดูแลชีวิตของตัวเองนะครับและข้อสุดท้ายครับผมเชื่อว่าในใจของทุกคนเนี่ย เมื่อตอนที่มีเงินและได้จับจ่ายใช้สอย วันหนึ่งเมื่อตอนที่เราอาจจะไม่มีหรือประสบปัญหาวันนั้นเราไม่อยากเป็นคนที่ยื่นมือไปขอขอให้ใครมาช่วยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอให้ใครมาช่วยเราเรื่องทางการเงินทุกท่านโปรดคิดไว้อยู่เสมอนะครับมือที่ขอไม่เคยสูงกว่ามือที่ให้เราทุกคนไม่อยากเป็นคนขอเราก็ควรจะต้องเก็บ และคิดถึงเรื่องเงินเตรียมตัวไว้เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขตลอดช่วงเพราะไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นผมยกตัวอย่างนะครับ เมื่อเวลาที่เราเกษียณ วันนี้เราอาจจะมีเงินเดือนเราอาจจะมีรายได้แต่เมื่อเวลาเราเกษียณปุ๊บรายได้เราจะหายไปส่วนใหญ่คำถามคือเราสามารถดำรงชีวิตเหมือนอย่างตอนที่เรายังไม่เกษียณได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ดังนั้นคำตอบมันจึงอยู่ที่ว่าเราได้เตรียมนะครับเงินเพียงพอที่จะดำรงชีวิตอย่างพอดีพอประมาณพอเพียงของเราหลังการเกษียณนั้นเท่าไหร่เราควรจะเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้หรือห้าปีก่อนเกษียณหรือไปเตรียมตัวเอาหลังเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นภาวะตรงนี้หนึ่งไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตข้อที่สองเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินอยากทานอะไรทานอยากไปไหนไปได้ข้อที่สาม เราทุกคนไม่อยากเป็นคนไปขอใครเพราะมือที่ขอไม่เคยสูงกว่ามือที่ให้นี่จึงเป็นเรื่องที่ทำให้เราจะต้องมีความรู้เรื่องทางการเงินและคิดเรื่องการออมเงินวันนี้ขอบคุณครับ